โอเคเดี๋ยวหนูไปเก็บของก่อนนะคะ
โอเคครับ ดูนี่ครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม เจียวฮอนแม่เตี้ยพะนะ
สวัสดีค่ะ
สาวอี
เอาว่าวันจบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ เอาไว้
ว่าจ้าว่า
เฮ้ย
มาจ้ามากินของหวานน้ำกันจ้า นี่ของหวานให้นานิ้ง
เลี่ยงทรงค่ะ
ถ้วยละ 300จ้า
เราเขาจะหายกันอีกโดนมือเนาะเป็นว่า
นั่นค่ะ
2 อาทิตย์ได้นะพี่น้องครับ เราจะมีงานวันที่ นาริตะไลฟ์ครั้งที่42น่าจะเป็นวันที่
19
19ที่บอสแจ้งนะครับ
แม่นค่ะ
พี่น้องครับแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่บ้านสวนนี่ลุยก็คือวันที่
วันที่14
14นะครับ วันที่14แล้วก็ ถ้า มากับคงมาจุดเมืองมืองานเผื่อพี่น้องนะครับ ซอยงานเพิ่นนะครับขึ้นบ้านใหม่ของ ผู้จัดการนี่ลุยครับผมอันนี้เป็นเจ้าฮอนพนาพี่น้องใส่เสียนหลายมันอืด <laughs> ขอกินสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะได้เดินทางกลับบ้านบุรีรัมย์ไปนะครับผม
ใส่เลย ใส่อีกเนาะ
เอาไหน เอาเนื้อใส่เลยเป็นแจ้วเนื้อเนาะเอ้ยหมูมันบ่ นี่พี่น้อง ห้องทองจักหน่อยนี่เดินทางกลับบ้านนะครับผม วันนี้จะมีสาวๆติดรถไปด้วยนะครับผม <laughs> แม่นว่า สาวๆฝากสาวๆเมื่อด้วยนะครับผมที่ฮอดบ้านบ่
ฝากสาวๆเมื่อน้ำ
<laughs> สาวๆจะกลับบ้านน้ำพี่น้องรอว่ามันเสียผู้ใด
จะเปลี่ยนบุคลิกใหม่บ่ค่ะ
อันไหนเมื่อคืนนี่บ่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปนั่งมองในคลิปให้ฟังนะพี่น้องว่า
แต่อย่างว่ากัน
ความรู้สึกว่าครั้งแรกที่ได้แต่งตัว
นี่แต่พูดเซ็กซี่เซ็กซี่ซะค่ะเอ้ยตายตายตาย
สุดยอดนะครับ โอเคครับขอตัวกินข้าวแป๊บนึงจะได้เดินทางกลับบ้านบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับผม มันจะสุกแล้วนะครับพี่น้องครับ มากิน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมพี่น้องครับตอนนี้ขึ้นรถแล้วนะครับผมวันนี้มีสาวๆ ติดรถกลับบ้านด้วยไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เหงื่อแตกมาก
คุณครูจะกลับบ้านด้วยนะครับผม ครูเดียนะครับผมเพิ่งหูได้พี่น้องว่าเราอยู่บุรีรัมย์เพื่อน แกเป็นคนบุรีรัมย์เหมือนกันนะครับผม
ค่ะเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะเป็นคนในเมืองนะคะ
เป็นคนในเมืองผมนี่อยู่คูเมืองพี่น้องผมอยู่คูเมืองห่างจาก
เมืองบุรีรัมย์
บ้านเรานี่ประมาณ30 กิโล ก็เลยครูหนึ่งไม่ได้ไปส่งเนาะรอบนี้
ไม่ได้ไปส่งค่ะ
ปกติครูหนึ่งจะไปส่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
ครูหนึ่งไปส่งก็คือครูหนึ่งไปส่งแล้วก็ต้องกลับมาคืนพี่น้อง
ใช่
ผมเลยนั่งกินข้าวเมื่อเช้านี่ก็เลยว่าเอ้า ทางสั่งกับกลับน้ำผมเช้าเลยวางสิบอกครูหนึ่งกลับน้ำผมก็ได้ว่าแค่ตะเลยไปส่งนิดเดียวเองนะครับผมแล้วครูเดียจะกลับมาวันไหนครับ
ก็ยังไม่แน่ใจค่ะน่าจะ19รอดูงานอีกรอบหน้าค่ะ
รอบหน้าเป็น19แล้วก็มีงานแม่ยุ้ยด้วย
งานแม่ยุ้ยคงจะไม่ได้มาค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ อ๋อ ก็คือแล้วแต่สะดวกแต่ทีมงานเราเล่นครบเลยเด้
อืม
เห็นบอสบอกก็คือเวทีอะไรไปตั้งหมดเลยนะครับผมก็สิเป็นบ้านวันที่14พุ่นละพี่น้องมางานเลยนะครับผม มาช่วยงานขึ้นบ้านใหม่แม่ยุ้ยนะครับผมแล้ว ก็จะกลับบ้าน ก็จะกลับมาซ้อมประมาณวันที่18เหมือนเดิมนะครับผมนาริตะไลฟ์ครั้งที่42วันที่19เด้อพี่น้องเด้อฝากซื้อบัตรจองตั๋ว100 บาทครับผม ครับผมทุกกำลังแรงใจของบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผม เราก็มีงานโชว์เหมือนเดิมครับผมเมื่อคืนเป็นจังไหนเนี่ยพี่น้องครับผมว่าม่วนคักล่ะสิ่งที่บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดถ้าบอสสั่งก็ต้องทำนะครับ <laughs> เดี๋ยวสิมาบอกความในใจว่าได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงมันเป็นยังไงมีความรู้สึกไหนนะครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ผ่านไปด้วยดีนะครับผมทุกคนก็คือทำตามบอสสั่งนะครับผม แล้วก็เพื่อ FC ทุกคนนะครับผมทำได้นะครับผม บัดนี้จะได้เดินทางได้พี่น้องไปเจอกันผู้ละยบุรีรัมย์ไปส่งครูเดียเสร็จก็ค่อยเดินทางเข้าบ้านนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปเดินทางไปส่งครูเดียที่บุรีรัมย์ครับ ของครูเดียเยอะมากนะครับพี่น้อง จะเก็บของมาบ้านแล้วถึงบ้านแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ไปเก็บของเข้าบ้านนะครับผม อ๋อมันโตในเมืองพี่น้องอ้อมมาของเรา เขามีแบบ งานบทหรือเปล่า อ๋อมีเสื้อผ้าอยู่นะครับมีเสื้อผ้าอยู่ ให้คุณเดียเก็บของก่อนนะครับพี่น้อง ส่งครูเดียนะครับผมอยู่อำเภอลำปลายมาศ แกอยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ30 กิโลนะครับ คือของชื่อแกนะครับ หลังไหนพวกนี้มันมีสองหลังหลังแรกกับหลังข้างใน ไม่รู้ว่าหลังไหนครับพี่น้องโอ้ข้างในข้างในข้างใน ของเราหลายอยู่ด้วยพี่น้อง <laughs> สองกระเป๋า สามกระเป๋าสี่ตะกร้า หอบเสื้อผ้าไปอีกเสื้อผ้าแล้วสิไปตากครับ ก็ย่างเข้าไปแล้วพี่น้องจะเข้าบ้านเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ จะ4 โมงแล้วครับ ประมาณ30 โลหอดบ้านแต่ของแล้วครับ5 โมงให้ถึงบ้านพักผ่อนพอดีครับผมพักผ่อน ยาวๆเลยถังอันนี้ถังอะไรนี่พี่น้องถังใส่ปลาไปนะครับ ใส่ปลาไปนะครับ ใส่ปลา ของผมหนก ของอะไร กระปุกนี่ก็จะกระปุก ใส่อัน อย่างก็ ผสมผัก ก็คูเดียนี่ครับ
พี่หนิงขอบคุณมากค่ะ
โอเคจะได้เดินทางกลับเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากมาก
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะนิตาไลท์เนาะ
ค่ะค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่หนิงค่ะสวัสดี
โอเคนะครับโอเคครับผมโอเคครับเดินทางกลับแล้วพี่น้องครับ
ค่ะขับรถดีๆนะคะพี่หนิงขอบคุณมากค่ะที่มาส่งวันนี้
ครับโอเคครับ โอเคนะครับ
ไม่อย่างนั้นไม่มาถึงบุรีรัมย์แน่เลย <laughs> ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> โอเคครับผม ฮอดบ้านฮอดซองแล้วพี่น้องครับผมหลังจากส่ง ผู้เดียเสร็จนะครับ ก็ พากันแวะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ส่งผู้เดีย ส่งคู่เดียเสร็จปั๊บก็ เกิดเข้าบ้านเลยถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ้อมมัน ไปสตึกพี่น้องสตึกปกติสตึกเลี้ยวเขาแค้นดงเนาะเข้าบ้านผมเนาะ อันนี้ไปสตึก เข้าเมือง กันไปพาเราไปกุญแจบ้านพี่น้องนะครับอยู่ในเมืองกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองนะครับ ส่งถึงที่อย่างปลอดภัยทั้งสองนะครับผมพี่น้อง ส่งหอดบ้านหอดซองเราแล้วนะครับผม ผมกำลังถามกันพี่น้องเอ้ยคนบุรีรัมย์เพื่อนห่างจากบ้านผมประมาณจาก20 โลนี่แหละครับ ประมาณจาก20 โลนี่แหละ ไปออกไปทางนี้เนาะทางเส้นลำไปมาด แกที่อยู่บ้านอัน สี่เหลี่ยมน้อยพี่น้อง สี่เหลี่ยมน้อยนะครับ อยู่บ้านสี่เหลี่ยมน้อย ไปอยู่น้ำกันเสียบ่ได้ถามกันจักเถี่ยเจ้าอยู่บ้านใดอีหยังจังไดบ่ถามจักเถี่ย <laughs> มากินข้าววังมัน กินข้าวเช้ามื้อเช้านี่พี่น้อง คู่หนึ่งก็ถามว่า พี่หนิง บ้านอยู่บุรีรัมย์กลับบ้านไหมว่าซั่นกลับตลอดแหละครับเลยบางสิ เลยว่ากลับตลอด กลับตลอดเลยนะครับว่าแบบนี้ถ้างั้น ฝากไปส่งครูเดียด้วยหน่อยได้ไหมเพิ่นว่า ได้สนอก แล้วจะเติมน้ำมันซอย500อยู่พี่น้องผมว่าบ่เอาสนอกมันก็ บ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันเนาะ ขอกินหลายกว่านี้เลยว่าจั่งซี้ แล้วก็มีน้ำใจอยู่ดอกว่า ถัง <laughs> ใส่ป่าไปรอบเมื่อกี้ มีน้ำใจให้อยู่นะครับ เอาเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนึงครับพี่น้องเนาะ ถึงบ้านแล้วพี่น้องฮอดบ้านฮอดช่องแล้วนะครับผมเก็บของโอ้ฮ้อน ขนาด5 โมงเลยพี่น้องฮ้อนอยู่แดดอยู่ ขึ้นไปหาตัดผมก่อน ตัดผมไว้ก่อน ส่งกูเดียเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบ้านเจ้าของแล้วนะครับผมเก็บของเก็บอย่างลงรถแล้วนะครับผม เปิดไฟ เศร้ามีแห้งมานี่พี่น้อง เมื่อยไร ฮ้อนอ้อมไปพูดมือลำส่งเรา ส่งแล้วเรียบร้อยแกก็ซอยน้ำมันค่าน้ำมันด้วยว่าผมว่าโอ๊ย มัน คนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องขอกินหลายก็นี่ผมว่าสิแกก็ขอบคุณบักอย่างคักพุ่นละว่า ขอบคุณบักอย่างคักพุ่นละแกก็ได้ ว่าช่วงนี้พักยาวนะเขาอยากใจกลับบ้านเบิดพี่น้องแล้วก็งานประตอดพี่น้องงานนั้นซอยงานหาวันนี้ผู้ใดอยากไปก็ไปนะผมก็เลยบ่ได้ไปนะเพิ่น งานที่เพิ่นไปอิหยังงานอิหยังดอก งานบุญนะมั้งพี่น้อง งานบุญ <coughs> พากันไปอยู่ หลายคนอยู่พวกนักดนตรีละทีมนักดนตรี โอ้ ฮอด บ้านฮอดซองแล้วพี่น้องนี่แหละอยู่บ้านอยู่ซอง เสื้อผ้าก็พันเก็บ <laughs> ซักไว้เก็บตากไว้อย่างได้บุญนะครับ บ้านแล้วเก็บของแล้วนะครับ ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะ ท้ายให้ถามความรู้สึกว่า <laughs> ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงหรือเป็นยังไงนะพี่น้องถือว่าเป็นผลการตอบรับอย่างดีเลยนะครับผมพี่น้องครับสำหรับแต่งตัวผู้หญิงเป็นคอนเทนต์ของบอสของแม่ยุ้ยนะครับผม ที่ให้แต่งตัวแบบ เป็นผู้หญิง <laughs> เสียบอครั้งแรกในชีวิตเลยผมที่ได้แต่งแบบนี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วสิมาบอกสู่ฟังว่ามีความรู้สึกยังไงตั้งแต่บอกว่าให้แต่งหญิงนะครับผม เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอพักผ่อนสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยหลายครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ